แก้มนะครับอ่อมเนื้อครับอ่อมเนื้อ เด้อกันกันนะครับเด้อ จวด วันหยุดครับจวดผมเด้อมื้อนี้เด้อ นะครับมากินนำกันเด้อ มักคลิปนี้ก็ กดให้แหน่ครับถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยังครับเลื่อนเด้อครับเลื่อนผ่านได้เด้อ จวดครับจวดมื้อนี้วันหยุดครับ อื้อหือ มีหยังครับ กับแกล้ม อ่อมเนื้อครับอ่อมเนื้อ นี่วันหยุดครับวันอาทิตย์ครับมื้อนี้ ขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ ไผอั่นบ่มักจวดก็ เดี๋ยวผม จวดอยู่เด้อวันหยุดครับ มาครับมา นำกันเด้อนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กดไลก์กดแชร์นะครับ มีแก้วครับยกเลยครับยกเลย กับแกล้มอ่อมเนื้ออย่างดีครับ ขอโทษด้วยครับเด้ออันบ่าวภาสตอบช้าก็ได้บ่าวภาสสิ ตอบทุกคอมเมนต์แหละครับตอบ เบิ่งแล้วก็เบิ่งคลิปหมู่ทุกคนนะครับ ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ ตอบช้าครับ มาครับมาแก้ม จวดครับจวด สวัสดีครับ